มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน สุดยอดมากนะคะ ศุกร์แล้วสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้าย
ครับวันศุกร์นี้อยากจะให้สุกนะฮะ
อยากจะให้สุขนะคะอยากจะให้สะสมได้เยอะ แต่ว่าที่สะสมมานี่ก็ถือว่าไม่น้อยนะ
โอ้ถือว่าเยอะมาก
25,000 นะคะ อีก 83 เล่มเลยนะคะ
ครับ
วันนี้มีโอกาสลุ้นอีกวันหนึ่ง
อาจจะ 100 เล่มนะครับ
นะ อาจจะ 100 เล่มไปเลยนะคะ เอาไปเพิ่มในห้องสมุดของเรานะคะ แล้วก็น้องๆก็สะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้เพิ่มไปอีก วันนี้ขอให้ได้หมื่นเอาแบบเต็มๆ
พอจะถ้าได้หมื่นนี่พอใจเลยนะสบายใจเลย
สบายใจนะ happy happy ทุกคนมีความสุขเราก็จะมีความสุขเหมือนกัน
ครับ
ถ้าทำให้น้องๆได้หนังสือไปเยอะๆนะคะ แต่มันก็ช่วยไม่ได้อะน้องๆต้องตอบให้ได้เอง
ครับ
นะคะ ขอให้ตอบได้กันแล้วกัน ตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเราพ่อละ
มา
ไปคัดคนกันเลย
ท้าให้อ่านขอพาน้องๆท่องไปในดินแดนวรรณคดีไทย กับหนังสือรามเกียรติ์ที่นักอ่านทั้งหลายไม่ควรพลาด เนื้อหาจะกล่าวถึงทศกัณฐ์ยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ทำไมถึงมี10 หัว10 หน้าและฆ่าไม่ตาย และพระรามคือใครทำไมจึงต้องปราบทศกัณฐ์ และในศึกรามเกียรติ์นี้จะสนุกตื่นเต้นขนาดไหน ร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องๆโรงเรียน สาธิตบางนากันครับ
ก็สู้ๆทำให้เต็มที่
ข้อมูลนะคะสำหรับคำถามข้อแรกนะคะ มาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะคะ มีภาพมาให้ได้ดูกัน เมื่อดูแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
พิเภกนางสัมมนาขา กุมภกัน นนทุก
กุมภาพันธ์
หมดแล้วล่ะมาคิดเลยคิดเลยใครเป็นใครแล้วเนี่ย พิเภก
เขาถนัดเรื่องไสยศาสตร์และโหราศาสตร์ และคำถามที่พี่ทรายเกิดมาเมื่อกี้อาจจะถามว่าใครแบบAmazing แบบ special ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ Amazing มากเลย
ครับ
พี่เพกนี่เขาก็จะใช้กระดานชนวนสไลด์เลยวันเดือนปีเกิดยังไงเลย
ครับ
อ๋อนี่ใครอ่ะ
มานะคะ
เขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นน้องเล็กสุดค่ะ
น้องเล็กสุด
ค่ะ
ตัวเบลเลอร์เลย
เขามียักษ์ชิวหา
เฮ้ยนี่แต่งงานแล้วเหรอเนี่ยชิวหาคือใคร
ยักษ์สามีของสัมมนาขาและ
เขาแต่งกันนี่แบบแต่งแบบพุทธหรือคริสต์
อิสลามครับ
ก็คือเขาแต่งกันแล้วเขามีฤทธิ์เดชอะไรเนี่ยนางเนี่ย
สามารถแปลงเป็นหญิงสาวสวยมากได้ครับ
อ๋อนี่เป็นพริตตี้ได้อ๋อสวยเลย
แล้วทีนี้นางสมณขาก็ไปหลงรักพระรามก็จึงอยากได้เป็นผัว
สามี
สามีก็ได้
ขออนุญาตครับเป็นคำว่าสามีนะครับผม
แล้วทีนี้ก็แปลงกายเป็นผู้หญิงนะครับแล้วทีนี้ก็ไปหยอกล้อลวดลายครับ ก็อยากให้พระรามหลงรักอะครับ
อ๋อแล้วที่สุดหลงรักไหม
ไม่ครับ
ว่าไงพี่น็อตคนนี้ใครครับ
กุมภาการครับ
เขาคือใครยังไงครับ
น้องของทศกัณฐ์ครับ
นี่น้องชายแล้วเหรอ
ครับ
ฮะแล้ว
เหมือนไก่ทองไล่จระเข้
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่ไล่จระเข้
เขามีฤทธิ์อะไรครับเนี่ย
ต่อสู้ได้ฮะค่อนข้างเก่งแต่สู้พระรามไม่ได้
อ๋อแพ้พระรามใช่ไหมคนนี้นนทุกนะครับ
ข้อก่อนคืออนันตพรหมแล้วถูกพระอิศวรสั่งให้เป็นนนทุกทำหน้าที่ตักน้ำล้างเท้าพระเทวดาที่จะขึ้นไปเฝ้าพระอิศวร
พระอิศวรแล้วเทวดาก็ชอบแกล้งล้อนนทุกนนทุกที่มีขึ้นไปฟ้องพระอิศวร
นี่แกล้งนนทุกเหรอ
ใช่ครับชอบแกล้งล้อนนทุก
น่าสงสาร
ผมไม่มีเส้นเลย
ทำไมไม่มีผมอ่ะ
เทวดาดึงผม
เทวดากลั่นแกล้งดึงผม
ก็เลยไปขอพรจากพระอิศวร
ไปขอพรพระอิศวรว่า
ขอให้นิ้วชี้เวลาชี้ใครก็ขอให้ตาย
น้องๆนี่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับยักษ์เยอะเลยนะครับคำถามเกี่ยวกับยักษ์นั่นคืออะไรฟังจากพี่สายครับ
วันสุดท้ายแล้วมาแบบง่ายสุดๆกันเลยนะคะคำถามก็คือใครต่อไปนี้นะคะเป็นกำลังสำคัญในการรบนะคะของฝ่ายพระรามระหว่างข้อกอไก่นะคะนางสัมมนักขาหรือว่าข้อขอไข่พิเภกค่ะ
คุณผู้ชมพอรู้หรือไม่ครับว่ายักษ์ตนใดอยู่ฝ่ายเดียวกับพระราม
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ดูครับน้องๆพร้อมใจวิ่งมาทางขอไข่พิเภกครับแล้วก็เลือกตอบทั้ง30คน
เรียบร้อยแล้วนะคะคุยกันหน่อยซิทำไมถึงมั่นอกมั่นใจพร้อมใจกันตอบขนาดนี้
พิเภก
หลังจากที่พิเภกถูกไล่ออกเพราะว่าไปทำนายฝันของทศกัณฐ์ว่า
การที่ทศกัณฐ์เขาเอานางสีดามาจะทำให้กรุงลงกาล่มจมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทศกัณฐ์ก็เลยโกรธพิเภกก็เลยให้พิเภกอ่ะ ออกไล่พระเพกออกจากเมืองแล้วพี่เพกก็ไปอยู่กับพระรามซึ่ง นารายณ์มาอวตารเพราะว่าพี่เพกรู้
ก็คือว่าพูดตรงๆทศกัณฐ์อยากฟังอะไรที่แบบดีๆ
ทายแม่นซะด้วยไง
ปากไม่ดีนี่พี่เพกปากไม่ดี
ไปเลยไปเลย
หมอตายเพราะปาก
ใช่ไหม
พี่เพกถูกเนรเทศไล่ออกเลยไปพึ่งบารมีของพระราม
อ๋อออกไปปั๊บโซซัสโซเซ
แล้วไปถึงแล้วไปช่วยทำอะไรอ่ะ
ช่วยทำนายว่าถ้าพระรามจะมีเคราะห์อะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อดูเคราะห์ดูเลิกยาม
เพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่ พี่เพกทำนายว่าพระรามมีเคราะห์พอถึงตอนเช้าจะ ปลอดภัย
เป็นโหรประจำตัวว่างั้นอ้าวมาพร้อมใจกันต่อขนาดนี้พี่ไม่รู้จะถามอะไรต่อแล้ว เอาง่ายๆเลยเดี๋ยวฟังเฉลยกันเลยดีกว่านะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
คุณผู้ชมคิดว่าขอไข่จะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่
ขอไข่ค่ะพี่เพชร ถูกต้องมาเลยมาเลย
หลังจากที่เพกทำนายฝันว่าทศกัณฐ์จะต้องสู้รบกับพระรามโดยสาเหตุมาจากนางสีดาและจะทำให้กรุงลงกาลุกเป็นไฟ ด้วยคำทำนายนี้ทำให้ทศกัณฐ์เนรเทศพิเภกออกจากกรุงลงกา พิเภกจึงต้องไปพึ่งบารมีของพระรามและกลายเป็นกำลังสำคัญในการช่วยพระรามรบครับ ส่วนนางสมณขาเป็นน้องสาวของทศกัณฐ์ซึ่งตกหลุมรักพระรามแต่พระรามไม่รักตอบนางจึงโกรธและทำร้ายนางสีดา และเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทศกัณฐ์ลักพาตัวนางสีดาไป
เอาละเอาเป็นว่านะคะขอให้โชคดีกับคำถามสุดท้ายในวันสุดท้ายนี้เตรียมตัวเลย
มาพวกเรา ไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่ 2 นี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก 5,000 เอกฉันท์ทวีคูณนั่นคือตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ 10,000 บาทไปเลยครับ
มีภาพนะฮะมาให้ได้ดูกันนะคะในข้อ 2 ของเรานี้นะคะพร้อมข้อมูลเล็กๆประกอบภาพไปด้วยจะเป็นอะไรนั้นไปดูแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
อะไรครับผม
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
และ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เคยไปไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับแต่ว่าเคยผ่านครับ
เคยผ่านก็เคยไปนั่นแหละครับผม มาคิดเลย
อาจจะถามว่าอนุสาวรีย์อันไหนสร้างขึ้นก่อน
อ๋อเราคิดว่าอะไรสร้างก่อน
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยสร้างก่อน
เพราะ ระบบประชาธิปไตยมาก่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อน
มาก่อนระบอบชัยสมรภูมิ
ครับเอ้ยไม่ใช่ครับ เพราะเป็นระบอบประชาธิปไตยก็ต้องมีอนุสาวรีย์ไว้ครับ
แล้วชัยสมรภูมิคืออะไรระบอบหรืออะไรครับ
แบบเหมือนวันทหารแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ด้านนี้ด้านนี้น้องแพร
อะไรที่แบบมันอะไรที่แบบสื่อว่าแปลว่าอะไรอะคะที่ว่าสร้างเพื่ออะไรอะ
เนี่ยแล้วประชาธิปไตยเนี่ยสร้างทำไมครับอนุสาวรีย์นี้
ในวันที่เท่าไหร่มันน่าจะ 14 ตุลาที่เขาเรียกร้องกันให้เปลี่ยนระบอบการเมืองการปกครองของประเทศไทยเป็นระบอบประชาธิปไตย
อ๋อ แล้วชัยสมรภูมิสร้างทำไมครับ
หนูไม่แน่ใจนะแต่น่าจะเป็นแบบประมาณว่าเป็นลบอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นว่าเวลาไปจะมีทหารเต็มเลย
ทหารยืนอยู่ด้านบน
ทหารถือปืนแบบปืนไปบกตึก
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่มีรถแต่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมีรถ
ชัยสมรภูมิเนี่ยรถเยอะกว่า
ใช่
รถเมล์ผ่านมากกว่า
อนุสาวรีย์กับอนุสาวรีย์ค่ะ
พูดเหมือนกันเลยงงเลยอนุสาวรีย์
เสากับสาว
ฮะ
เสากับสาว
เสากับสาว
อ๋อสาวกับสาว
ค่ะ
แล้วหนูคิดว่าอันไหนใช่สุดอ่ะ ไม่รู้งงเลย งงเลยเอ้าคำถามเป็นยังไงฟังจากพี่สาย
ก็พี่ก็บอกไปแล้วว่ามันมีข้อมูลอีกนิดๆนะคะเพราะว่าคำถามนะคะคือคำใดนะคะที่สะกดถูกต้อง ระหว่างข้อกอไก่นะคะอนุสาวรีย์นะคะหรือว่าข้อขอไข่อนุสาวรีย์ออกเสียงเหมือนกันแต่แบบไหนที่สะกดถูกต้องค่ะ
เราเคยเห็นคำนี้ทั้งสองแบบ แบบไหนกันแน่ที่เขียนถูก
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ข้อไหนครับอนุสาวรีย์หรืออนุสาวรีย์
น้องๆส่วนใหญ่เลือกตอบขอไข่ครับ แล้วก็มีตอบกอไก่6 คน
เรียบร้อยแล้วนะคะอ้าวคุยกันก่อนทำไมถึงคิดว่าสะกดว่าสาวรี
ก็เห็นในหนังสือว่ามันเขียนว่าอนุสาวรีย์ค่ะ แล้วก็เคยถามพ่อแต่พ่อบอกว่าพ่อไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
อ้าวพ่อบอกว่าไม่แน่ใจเดี๋ยววันนี้พ่อรู้ละไม่รู้ข้อไหน
เดี๋ยวรู้พร้อมกันเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ก็เมื่อกี้ที่พวกพี่ออกเสียงกันมันเป็นแบบทั้งสองแบบครับแล้วก็ ผมไม่มั่นใจผมก็เลยมั่วเอาครับ
อ้าว โหนึกว่าทรงภูมิ
ดู เปลี่ยนก็ได้นี่ดีกว่าเห็นลังเลอยู่นะสองสาวนี้เห็นมีลังเลนิดหน่อยนะข้างบนเมื่อกี้เหมือนจะไปยังไง
ถ้าเป็นอนุสาวรีย์ หนูก็ไม่เคยเห็นที่มันเป็นมีคำว่าเสาอยู่ก็เลยเอาว่าสาว
เราไปเห็นที่ไหนละสาวรีเนี่ย
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เคยเห็นอยู่อนุสาวรีย์
หนูคิดว่าเพราะว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมันมีเป็นเสาอะค่ะคิดว่าน่าจะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมร
อ๋อทั้งสองอันนี้มีเสา
ค่ะ
คือเป็นแท่งๆขึ้นมาค่ะโอ้โหตีความ
ผมเคยได้ยินครูภาษาไทยแว่วๆเขาตอบอย่างเงี้ย
แว่วๆด้วยนะ
ได้ยินเป็นแบบอนุสาวรีย์
พูดเงี้ย อนุสาวรีย์
ให้ดูอลังการ
โอ้ อนุสาวรีย์อลังการกว่า
เวลาเราพูดเนี่ยเวลาเราออกเสียงเนี่ยไปอนุสาวรีย์เราพูดยังไง
ก็ออกแบบอนุสาวรีย์อะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะตอบเป็นอนุสาวรีย์
อลังการกว่ากัน
ครับ
ดูยิ่งใหญ่
เน้นความหรูหรา เราเน้นความหรูหรานะฮะเอาละถ้าขอไข่ถูกก็แน่นอน 5,000 นะคะแต่ถ้าข้อกอไก่ถูกก็ไปหยิบหนังสือ 6 เล่มมาเพิ่มในคอลเลกชันของเราคำเฉลยค่ะ
ในวันสุดท้ายนี้จะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก 5,000 บาทได้หรือไม่
เชิญตัวแทนจากทั้งสองฝ่ายกว่าฝ่ายกอไก่นะนัดเชิญครับ ฝั่งนี้น็อตมา เพื่อนเพื่อนลุ้นนะอันนี้อ่านว่า
อนุสาว
และนี่อ่านว่า
อนุสาวรีย์
กอไก่ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเพิ่มไปอีก6เล่มเป็น 25,000 กับ 89 เล่มเย้ หมดขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดเลยขึ้นมาให้หมด
คำว่าอนุสาวรีย์ที่ถูกต้องสะกดแบบนี้ครับ ซึ่งอนุสาวรีย์หมายถึงสิ่งที่สร้างไว้เป็นที่ระลึกถึงบุคคลหรือเหตุการณ์สำคัญเช่น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ช่วงท้าให้อ่านเล่มโปรดวันนี้พี่เอ็มอนาวินมีหนังสือมาท้าให้อ่านกันครับ
วันนี้ผมก็มาท้าทุกคนให้อ่านนี่เลยครับหนังสือฟุตบอลสยามรายสัปดาห์ครับซึ่งเนื้อหาข้างในนี้นะครับจะมีรายละเอียดมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการฟุตบอลทีมชาตินะครับฟุตซอลหรือว่าบอลลีกไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่น1ดิวิชั่น2นะครับแล้วก็เรายังสามารถติดตามได้นะครับว่านักฟุตบอลเราเนี่ยในเวลาว่างเนี่ยเขาไปทำอะไรกันแล้วมีโปรแกรมแข่งอะไรกันบ้างนะครับอีกอย่างหนึ่งครับในแต่ละหนึ่งเล่มเนี่ยจะมีดาวรุ่งหนึ่งคนนะครับที่ได้แนะนำเข้ามานะครับซึ่งผมคิดว่าหนึ่งในนี้จะต้องเป็นกำลังหลักในทีมชาติในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ผมก็ท้าให้อ่านหนังสือฟุตบอลสยามรายสัปดาห์เล่มนี้ครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือรามเกียรติ์มอบให้ 10 รางวัลครับ
เมื่อกี้แหมพลาดไปหน่อยแต่ก็ถือว่าทุกคนสิ่งที่ได้เหมือนกันทุกคนคือได้ความรู้ และพี่เชื่อว่าจากนี้ต่อไปเราจะไม่สะกดคำว่าอนุสาวรีย์ผิดอีกแล้วถูกไหม แน่นอนความอลังการช่วยอะไรเราไม่ได้จริงๆ ความถูกต้องเท่านั้นค่ะที่ช่วยเราได้ และจะช่วยเราได้ก็ต่อเมื่อเราอ่านเท่านั้นนะคะเพราะว่าเราจะรู้รอบด้าน
ถ้าเราอ่านรอบตัว
วันนี้ลาไปก่อนกับพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ครับ
ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน